ครับคราวนี้เรามาคุยในเรื่องของคอร์ด4เสียงนะครับหรือเรียกว่า 7 chord ครับในทางคีย์ major กับ minor นะครับก็ เริ่มที่จาก major scale ก่อนหรือว่า major ก็จะมีโครงสร้างเป็นสเกล major มีตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 หรือตัวที่ 1 นะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้าง major scale จะมีคอร์ดที่ 1 เรียกเป็น major 7 คอร์ดที่ 2 ก็เป็น minor 7 คอร์ดที่ 3 ก็เป็น minor 7 คอร์ดที่ 4 เป็น major 7 คอร์ดที่ 5 เป็น dominant 7 หรือเรียกกันสั้นๆว่า G7 คอร์ดที่ 6 เป็น minor 7 คอร์ดที่ 7 เป็น minor 7 flat 5 นะครับเวลาเขาเขียนเป็นเรื่องของคอร์ดก็จะเป็นเลขโรมันข้างล่างนะครับเป็นเลขโรมันแต่ถ้าสเกลก็เป็นเลขอาราบิกนะครับ จากโน้ตตัวอย่างก็เป็นสเกล C major นะครับคอร์ดที่ 1 ก็จะเป็นคอร์ด C major 7 จากโครงสร้างก็เป็น1 3 5 7 คอร์ดที่ 2 เป็น D minor 7 ก็คือ1 flat 3 5 flat 7 นะครับคอร์ดที่ 3 ก็ E minor เหมือนกันก็1 flat 3 5 และ flat 7 คอร์ดที่ 4 เป็น major 7 ก็คือ 1 3 5 7 จากสเกล F major สร้างจาก F major เช่นเดียวกันนะครับคอร์ดที่ 5 เรียก G dominant 7 ก็คือ 1 3 5 flat 7 ครับเหมือนสเกล G จะมี F sharp ก็ลดมาเป็น F natural เป็น G dominant 7 หรือเรียกกันสั้นๆว่า G7 คอร์ดที่ 6 ก็เป็น A minor 7 ก็คือ1 flat 3 5 flat 7 นะครับคอร์ดที่ 7 ก็เป็น minor 7 flat 5 ก็คือจากสเกล B major สร้างเป็น1 flat 3 flat 5 นะครับแล้วก็ลด flat 7 ก็เป็น A โด นี่คือกลุ่มของทาง major scale 7 คอร์ด เรียกว่า diatonic 7 คอร์ดคือคอร์ดที่มี 4 เสียงนะครับ ครับจากชาร์ตเป็นสเกล major ทั้ง 12 สเกลแล้วก็ชาร์ตของคอร์ดอีก 12 คีย์นะครับก็ไปทบทวนกันดูนะครับ มาดูกลุ่มของทาง minor นะครับ minor กลุ่มแรกเรียกว่า natural minor หรือวงเล็บคำว่า melodic descending minor ก็เป็นขาลงของ melodic เป็นตัวโน้ตเดียวกันแล้วก็คอร์ดชุดเดียวกันนะครับ ก็มีโครงสร้างสเกลเป็นตัวที่ 1 2 flat 3 4 5 flat 6 flat 7 แล้วก็ตัวที่ 8 และตัวที่ 1 นะครับเลขอาราบิกข้างบน ส่วนของคอร์ดก็คอร์ดที่ 1 เล็กลงมาข้างล่างคอร์ดที่ 1 ก็จะเป็น minor 7 คอร์ดที่ 2 ก็เป็น minor 7 flat 5 คอร์ดที่ 3 เป็น flat 3 major 7 คอร์ดที่ 4 เป็น minor 7 คอร์ดที่ 5 ก็เป็น minor 7 คอร์ดที่ 6 ก็เป็น flat 6 major 7 คอร์ดที่ 7 เป็น flat 7 dominant 7 นะครับจากตัวอย่างในสเกล C ก็จะมีคอร์ดที่ 1 ก็เป็น C minor 7 โครงสร้างเป็น1 flat 3แล้วตัว 5 แล้วก็ flat 7 นะครับ คอร์ดที่ 2 เป็น D minor 7 flat 5 โครงสร้างก็1 flat 3 flat 5 เป็น A flat แล้วก็ตัว 7 ลด flat 7 เหมือนกัน คอร์ดที่ 3 ก็เป็น flat 3 major 7 ก็คือ E flat major 7 คอร์ดที่ 4 เป็น minor 7 ก็คือ F minor 7 คอร์ดที่ 5 เป็น minor 7 คอร์ดที่ 6 เป็น flat 6 major 7 ก็คือ A flat major 7 คอร์ดที่ 7 ก็เป็น flat 7 dominant 7 ก็คือ B flat 7 นี่คือกลุ่มคอร์ดของ natural minor หรือ melodic ขาลงนะครับ ครับนี่เป็นตารางชาร์ตสเกลของ natural minor 12 สเกลนะครับแล้วก็ชาร์ตคอร์ดของทาง natural minor อีก 12 สเกลเช่นเดียวกันนะครับก็ลองทบทวนกันดูว่าในแต่ละสเกลมีคอร์ดอะไรบ้าง ตัวโน้ตอะไรบ้างนะครับ ครับ minor กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มของ harmonic minor นะครับโครงสร้างสเกลก็เป็น 1 2 flat 3 4 5 flat 6 และ 7 ตรง แล้วก็ 8 นะครับหรือ 1 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโครงสร้างคอร์ด 7 คอร์ดที่เป็น 4 เสียงก็จะมีคอร์ดที่ 1 ก็เป็น minor major 7 คอร์ดที่ 2 เป็น minor 7 flat 5 คอร์ดที่ 3 ก็เป็น major 7 flat 3 major 7 sharp 5 คอร์ดที่ 4 เป็น minor 7 คอร์ดที่ 5 ก็เป็น dominant 7 คอร์ดที่ 6 เป็น flat 6 major 7 คอร์ดที่ 7 เป็น 7 ตรงก็เป็น diminished 7 จากตัวอย่างในสเกล C harmonic minor คอร์ดที่ 1 ก็เป็น C minor major 7 คอร์ดที่ 2 ก็เป็น D minor 7 flat 5 คอร์ดที่ 3 ก็เป็น flat 3 ก็คือ E flat major 7 sharp 5 คอร์ดที่ 4 ก็เป็น minor 7 ก็คือ F minor 7 คอร์ดที่ 5 เป็น dominant 7 ก็คือ G 7 คอร์ดที่ 6 ก็เป็น flat 6 major 7 คือ A flat major 7 คอร์ดที่ 7 7 ตรงก็เป็น B diminished 7 นะครับโครงสร้างก็ 1 flat 3 flat 5 แล้วก็ double flat 7 ครับในชาร์ตตารางตัวโน้ตในสเกลของ harmonic minor ทั้ง 12 สเกลนะครับหรือ 12 คีย์ นะครับว่ามีตัวโน้ตอะไรบ้าง แล้วก็ชาร์ตตารางคอร์ดทั้ง 12 สเกลหรือ 12 คีย์เช่นเดียวกันนะครับก็ว่า แต่ละสเกลนั้นมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับจำกันให้ได้นะครับ ครับต่อไปกลุ่มที่ 3 ของทาง minor นะครับเรียกว่า melodic ascending minor ก็คือ melodic ขาขึ้นนะครับเรียก ascending ขาลงเรียก descending นะครับโครงสร้างก็จะมีตัว 1 2 สเกลนะครับ flat 3 4 5 ตัว 6 แล้วก็ 7 ตรง แล้ว 8 และตัวที่ 1 เพราะฉะนั้นคอร์ด 7 คอร์ดที่อยู่ในสเกลของ Melodic Ascending หรือขาขึ้นก็จะมีคอร์ดที่ 1 จะมี 2 คอร์ดนะครับ ก็คือคอร์ดที่ 1 เป็น minor major 7 และก็ minor 6 คอร์ดที่ 2 ก็เป็น D minor 7 คอร์ดที่ 3 ก็เป็น flat 3 major 7 sharp 5 คอร์ดที่ 4 เป็น dominant 7 คอร์ดที่ 5 ก็เป็น dominant 7 คอร์ดที่ 6 ก็เป็น minor 7 flat 5 คอร์ดที่ 7 ก็เป็น minor 7 flat 5 เช่นเดียวกัน จากตัวอย่างในชาร์ตก็เป็นสเกล C minor เพราะคอร์ดที่ 1 คอร์ดแรกก็เป็น C minor major 7 และคอร์ด 1 แบบที่ 2 ก็เป็น C minor 6 ครับ เพราะคอร์ดที่ 2 เป็นในตัวอย่างเป็น D minor นะครับ คอร์ดที่ 3 เป็น flat 3 major 7 sharp 5 ก็คือ E flat major 7 นะครับ sharp 5 คอร์ดที่ 4 เป็น dominant 7 ก็คือ F 7 คอร์ดที่ 5 ก็ G 7 คอร์ดที่ 6 ก็เป็น 6 minor 7 flat 5 นะครับ ก็คือ A minor 7 flat 5 คอร์ดที่ 7 ก็เป็น minor 7 flat 5 ก็คือ B minor 7 flat 5 ก็คือ 7 คอร์ดที่อยู่ในกลุ่มของ melodic ascending นะครับ ก็จำแต่ละสเกลแต่ละคีย์นะครับให้ได้เราเล่นเพลงเราจะแยกกลุ่มแยกสเกลให้ถูกนะครับ คราวนี้เป็นชาร์ตของสเกล melodic ascending minor นะครับหรือสเกล melodic ขาขึ้นนะครับ แล้วก็มีชาร์ตของคอร์ดทั้ง 12 สเกลเช่นเดียวกันนะครับ ก็จำให้ได้แต่ละสเกลมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูคอร์ด4เสียงนะครับ ก็มีคอร์ดหลักกลุ่มแรกและคอร์ดหลักนะครับ มี 5 คอร์ดนะครับ ก็จะคอร์ดแรกเรียกคอร์ด C major 7 ก็โครงสร้างเป็น 1 3 5 7 จาก major scale นะครับ พลิกกลับครั้งที่ 1 พลิกกลับครั้งที่ 2 พลิกกลับครั้งที่3นะครับ ต่อไปคอร์ดรูปแบบที่ 2 เรียกคอร์ด C dominant 7 หรือตัวอย่างเป็น C7 นะครับ โครงสร้างก็ 1 3 5 flat 7นะครับพลิกกลับครั้งที่ 1 เอาตัว 1 ไว้บนก็เป็น 3 5 flat 7 1 พลิกกลับครั้งที่ 2 5 flat 7 1 3 พลิกกลับครั้งที่ 3 ก็เป็น flat 7 1 3 5 ครับกลุ่มคอร์ดรูปแบบที่ 3 เรียกคอร์ด C minor 7 ก็โครงสร้างเป็น1 flat 3 5 flat 7 นะครับ เป็น root position พลิกกลับ 1 ก็เป็น 3 5 flat 7 1 อยู่บน พลิกกลับครั้งที่ 2 เป็น5 flat 7 1 flat 3 แล้วก็พลิกกลับครั้งที่ 3 ก็ flat 7 1 flat 3 5 นะครับ คอร์ดรูปแบบที่ 4 ก็เป็น minor กลุ่มของ minor 7 flat 5 ตัวอย่างเป็น C minor 7 flat 5 ก็1 flat 3 flat 5 flat 7 นะครับพลิกกลับ 1 ก็ flat 3 flat 5 flat 7 และ 1 อยู่บน ต่อไปพลิกกลับที่ 2 flat 5 อยู่ล่าง3 flat 7 แล้วก็1 flat 3 ครับ ต่อไปพลิกกลับครั้งที่ 3 ก็ flat 7 1 flat 3 flat 5ลักษณะนี้นะครับ คอร์ดรูปแบบที่ 5 เป็นคอร์ด diminished 7 นะครับ ตัวอย่างเป็น C diminished 7 ก็ 1 flat 3 flat 5 แล้ว double flat 7 ก็ B double flat ก็คือตัว A นะครับ เป็น root position นะครับพลิกกลับครั้งที่ 1 ก็ flat 3 flat 5 double flat 7 แล้วก็ 1 อยู่บน พลิกกลับครั้งที่ 2 flat 5 double flat 7 แล้วก็ 1 และ flat 3 อยู่บนครับพลิกกลับครั้งที่ 3 ก็ double flat 7 แล้วก็1 flat 3 flat 5 นะครับ อันนี้โครงสร้างของคอร์ดหลัก 5 คอร์ดแรกเรียก 5 Qualities นะครับ ครับกลุ่มต่อไปเรียกคอร์ดที่เปลี่ยนแปลงแปลงตัวออกไปนะครับ มันก็มี 6 คอร์ดนะครับ จากคอร์ด C major 7 ก็เป็น C major 6 นี่ก็เป็นโครงสร้าง 1 3 5 แล้วก็ 6 นะครับ เป็น root position พลิกกลับ 1 ก็ 3 5 6 และ 1 อยู่บน พลิกกลับ 2 เป็น 5 6 1 3 พลิกกลับ 3 ก็เป็น 6 1 3 5 คอร์ดที่ 2 นะครับในกลุ่มของ variation chord นะครับก็เป็น C major 7 sharp 5 นะครับ ก็เป็นคอร์ด 3 คอร์ด flat 3 ที่อยู่ในคีย์ harmonic minor กับ melodic minor นะครับ ก็เป็น C ตัวอย่างก็เป็น 1 3 sharp 5 และ 7 ก็ major 7 sharp 5 ก็ C major 7 sharp 5 นะครับพลิกกลับ 1 ก็เป็น 3 sharp 5 7 1 นะครับพลิกกลับที่ 2 sharp 5 อยู่ล่าง sharp 5 1 และ 3 อยู่บน ต่อไปก็พลิกกลับครั้งที่ 3 ก็เป็น 7 1 3 และ sharp 5 นะครับ กลุ่มต่อไปก็มาจากกลุ่มของ minor นะครับ จาก minor 7ก็เปลี่ยนเป็น minor 6 ก็เป็น1 flat 3 5 และตัว6ครับ root position นะครับ ตัวอย่างคือ C minor 6 พลิกกลับ 1 ก็ flat 3 5 6 1 อยู่บน พลิกกลับที่ 2 5 6 1 flat 3 พลิกกลับที่ 3 6 อยู่ล่าง 6 1 flat 3 5 อันนี้เป็นคอร์ดกลุ่มที่รูปแบบที่ 3 นะครับหรือ minor 6 กลุ่มต่อไปก็มาจากกลุ่มของ minor นะครับ ก็เป็นตัว 7 ตรงเรียกว่า minor major 7 ก็เป็นโครงสร้างเป็น1 flat 3 5 7 ตรงนะครับอย่างลักษณะนี้ พอพลิกกลับข้อ1เอา3 5 7 ตรงแล้วก็ 4 นะครับ ตัว 1 อยู่บน ต่อไปพลิกกลับ 2 เป็น 5 7 1 flat 3นะครับ ต่อไปพลิกกลับครั้งที่ 3 ว่า 7 1 flat 3 5 นะครับ คอร์ดแบบที่ 5 นะครับเป็นกลุ่มที่แตกจาก Dominant 7 ก็คือ Dominant 7 sus 4 ก็เอาตัว 4 แทน 3 กัน แต่เป็นจาก Dominant ก็อย่างตัวอย่าง C Dominant 7 sus 4 ก็เป็น 1 4 5 flat 7 นะครับ เป็น root position นะครับพลิกกลับ 1 ก็เป็น 4 5 flat 7 1 นะครับ มันจะติดๆกันหน่อยนะครับ ต่อไปพลิกกลับที่ 2 เป็น 5 1 5 flat 7 1 4 อยู่บนนะครับ จะ 4 จะกว้างนิดหนึ่ง ต่อไปพลิกกลับที่ 3 ก็ flat 7 1 4 5 เพราะโน้ตจะเปลี่ยนกันหัวท้ายนะครับ คอร์ดสุดท้ายแบบรูปแบบที่ 5 เรียก C augmented 7 นะครับ ก็เป็นโครงสร้างเป็น 1 3 sharp 5 flat 7 นะครับพลิกกลับข้อ1 3 sharp 5 flat 7 1พลิกกลับข้อที่2 sharp 5 flat 7 1 3พลิกกลับครั้งที่ 3 ก็ flat 7 1 3 sharp 5 ลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นคอร์ดทั้งหมดคือ 11 คอร์ด คอร์ดพื้นฐานที่ใช้คอร์ด4เสียงก็จะมี 11 คอร์ดนะครับ แต่เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มของคอร์ดหลัก 5 คอร์ดก็เรียก five qualities แล้วคอร์ดที่เปลี่ยนแปลงบางตัวไปเรียกว่า six variation chord ทั้งหมดก็รวมเป็น 11 คอร์ดนะครับ ครับจากคอร์ดที่เราคุยไปแล้วนะครับคอร์ดที่สี่เสียงในสเกล major กับ ไมเนอร์ สังเกตว่าคอร์ดทั้งหมดก็จะมีคอร์ดอยู่ 5 กลุ่มหลักๆนะครับเรียกคอร์ด five quality chord ที่เราพูดไปนะครับก็มีการพลิกกลับเช่นเดียวกัน แล้วก็มีการเล่น Arpeggio อย่างตัวอย่างนี้ก็เป็นเล่น Arpeggio แล้วก็คอร์ด variation อีก 6 คอร์ดรวมหมดก็จะมี 11 คอร์ดนะครับจากตัวอย่างนี้เป็นของกลุ่ม C นะครับก็จะมีคอร์ดอยู่ 5 รูปแบบจากพื้นฐานคอร์ด 5 รูปแบบแรกก็คือ Major 7 นะครับมือขวาก็ใช้นิ้ว 1 2 3 4 แล้วก็จบนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยพยายามโยกให้นิ้วตรงกับคีย์อย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้มันจะเล่นยากนะครับบิดข้อมือนิดหนึ่งอันนี้คือ Major และ 7 แล้วย้อนกลับนะครับคอร์ดที่ 2 เป็น C 7 คือ flat 7 ลงมาลดตัว flat 7 ก็ 1 3 5 flat 7 แล้วจบด้วยตัวที่ 1 ย้อนกลับคอร์ดที่ 3 เป็น minor ก็ flat 3 ลดมาก็คือ 1 1 flat 3 5 flat 7 แล้วก็ตัวที่ 1 ย้อนกลับคอร์ดที่ 4 เป็น minor 7 flat 5 คอร์ดที่ 5 เป็น diminished 7 ก็คือลักษณะนี้นะครับ เพราะลักษณะนี้เราจะเล่นกี่ octave ก็มันลักษณะเดียวกันนะครับ จาก C ก็เนี่ยนะครับมือขวาใช้ 1 2 3 4 แล้วก็หมุนนิ้วโป้งขึ้นไปใหม่ เริ่ม 1 ใหม่นะครับ 2 3 4 จบนิ้วก้อยใน2 octave ได้กี่ octave ก็เหมือนกันเลยนะครับ ไม่จบนิ้วก้อยจะหมุนขึ้นต่อไปก็เป็น2 octave 3 octave นะครับ ย้อนกลับก็ย้อนนิ้วนางกลับเหมือนกัน C 7ก็ลักษณะเดียวกัน 4 หมุนนิ้วโป้งไป 1 เริ่มใหม่ 2 ย้อนกลับนิ้วนางหมุนกลับ ไมเนอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ Minor 7 flat 5ก็แบบเดียวกัน2 step ก็หมุนนิ้วโป้งขึ้นไปเริ่มใหม่ 2 3 4 จบ Diminished 7ก็ลักษณะเดียวกัน 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับนี่คือพื้นฐานของคอร์ด Basic Chord และ Five Quality Chord อันนี้เป็นชาร์ตการใช้นิ้วการเล่น Arpeggio ของคอร์ด 4 เสียงนะครับ ของคอร์ด Five Quality ทั้ง 12 อักษรนะครับแต่ละอักษรก็จะมีคอร์ด 5 กลุ่มนะครับก็คือ Five Quality ลองซ้อมกันดูนะครับ Variation Chord ก็มี 6 คอร์ดนะครับ2คอร์ดแรกเนี่ยก็คือแตกจากกลุ่มของ Major 7 ก็แตกเป็น Major 6 กับ Major 7 Sharp 5 นะครับก็เป็น Major 6 Arpeggio ก็เหมือนกันเขาใช้ 1 2 3 4 เหมือนกัน นะครับมือขวาก็ 1 2 3 4 5 ครับ Major 7 Sharp 5 ก็ 4 Major 7 Sharp 5 ก็ 1 2 3 4 ครับต่อไปกลุ่มของ Minor นะครับก็แตกได้ 2 คอร์ดจาก Minor 7 ก็เป็น Minor 6 นะครับกับ Minor Major 7 ครับ Minor 6 ก็เดียวกัน ก็จะเป็นนี้นะครับ Minor Major 7 ก็ 1 2 3 อีก 2 คอร์ดที่แตกจาก Dominant 7 จาก C7 ก็แตกเป็น C Dominant 7 Sub 4 ก็คือ 1 4 5 flat 7 นะครับมือขวาก็ 1 2 3 4 อีกคอร์ดนี้ Augmented 7 ก็ 1 3 Sharp 5 แล้วก็ flat 7 เหมือนกันมือขวาก็ใช้ 1 2 3 4 ลักษณะเดียวกันนะครับจะเกี่ยวกับ1 กับลักษณะทั้งหมดคือ 11 คอร์ดนะครับก็ทุกอันก็ฝึกตามแต่ละคีย์แต่ละสเกลไปนะครับอีก 12 ตัวอักษรเหมือนกันนะครับ ก็สามารถไปเล่นเพลงคอร์ด4เสียงกันนะครับ ครับก็นี้ก็ลองไปทบทวนคอร์ด4เสียงทั้ง 11 คอร์ดนะครับกับคอร์ดหลัก Five Quality กับคอร์ดที่เปลี่ยนแปลงบางตัวไป Six Variation Chord ทั้งหมดนะครับว่าแต่ละคีย์มีคอร์ดอะไรบ้างนะครับก็มีความสุขกับการเล่นเปียโนครับ